ครับความจริงแล้ว Production Design ก็ออกแบบกันไปนานแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าดีไซน์ที่ออกมาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนปกติแล้วเนี่ยเวทีเขาก็จะมีพื้นเวทีอยู่หนึ่งเวทีแต่ว่างานเนี้ยเราทำพื้นเวทีแยกออกเป็น3ก้อนด้วยกันมันเท่ากับว่าเรากำลังทำเวที3เวที เวทีทั้งหมดอยู่บน ราง dolly ขนาดใหญ่พอมี3เวทีทุกอย่างมันก็ต้องคูณ3หมดเลยนะฮะ อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเสียงการลายสายทั้งหลายแหล่อุปกรณ์ดนตรีมันก็จะต้องมีเป็น3คนซึ่งมันเป็น3ชุดรวมไปถึง ผู้คนที่จะดูแลอุปกรณ์เหล่านั้นก็ต้องมีเป็น3ชุดนะฮะมันเท่ากับว่าจริงๆเราทำคอนเสิร์ต G16 เนี่ยเหมือนกับทำ3คอนเสิร์ตแต่ว่าเล่นแบบต่อเนื่องกันนะฮะ สคริปต์โชว์ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรา ทำเตรียมล่วงหน้าไว้ค่อนข้างนานนะฮะเนื่องจากว่า ปกติแล้วเนี่ยการรวบรวมศิลปินทั้ง 14 วงให้มาประชุมร่วมกันเนี่ยมันก็เป็นเรื่องยากเพราะว่าหาวันที่จะว่างตรงกันยากนะฮะกุศโลบายของเราก็คือว่าเราก็พยายามเซตตารางการประชุมให้มันสอดคล้องกับวันที่พวกเขาเหล่านั้นต้องมารวมตัวกันอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยครั้งแรกที่มีการถ่ายโปสเตอร์กันคงจำกันได้นะฮะที่เราปล่อยภาพที่มีรอยสัก G16 ออกไปก็จะเป็นวันแรกที่มีการประชุมสคริปต์ซึ่งวันนั้นเนี่ยเราจะสอบถามความต้องการของแต่ละวงว่าเขาอยากเล่นเพลงอะไรอยากแจมกับใครเสร็จแล้วเราก็จะเอาความต้องการนั้นน่ะมาเรียบเรียงให้เกิดเป็นสคริปต์ชุดแรกขึ้นมาในวันที่ถ่าย MV เพลงความเชื่อนะฮะซึ่งหลายคนคงได้ดูแล้วเนี่ยก็จะเป็นการประชุมสคริปต์ครั้งที่2เราก็จะเอาสคริปต์ที่เราร่างออกมารอบแรกเนี่ยมาให้ทุกศิลปินดูก็มีการ ฟังคอมเมนต์จากทุกศิลปินแล้วก็ปรับเปลี่ยนสคริปต์อีกรอบหนึ่งหลังจากนั้นในวันที่ 10 เมษายนซึ่งเป็นวันที่เป็นวันจ่ายเป็นวันขายบัตรครั้งแรกศิลปินต้องมารวมตัวกันอีกครั้งนะวันนั้นพวกเขาก็จะได้เห็นสคริปต์ที่ถือว่าใกล้เคียงความเป็นจริงมากที่สุดก่อนที่จะเริ่มต้นซ้อมกันซึ่งการซ้อมคอนเสิร์ตนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องซับซ้อนมากเช่นเดียวกันการซ้อมก็จะมีทั้งต่างคนต่างแยกกันไปซ้อมนัดหมายกันมาซ้อมร่วมกันในห้องซ้อมไปจนถึงกระทั่ง การซ้อมที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเราต้องเซตเวทีเหมือนจริงเลยนะฮะขนาดเท่าจริงอุปกรณ์ทุกอย่างเหมือนจริงเพื่อที่จะให้การแสดงเนี่ยตามสคริปต์ที่วางเอาไว้เนี่ยได้ทดลองทำกันจริงๆดูสักรอบหนึ่งหลังจากนั้นแล้วเนี่ย ถึงจะเป็นการไปที่สถานที่จริงในวันที่ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างเสร็จแล้วแล้วก็ไปซ้อมกันที่นั่นอีกทีหนึ่งแต่เชื่อว่าจากการที่วางแผนไว้ ค่อนข้างรัดกุมแล้วก็ที่สำคัญคือทั้ง 14 ศิลปินเนี่ย มีความมุ่งมั่นเต็มที่ที่จะให้โชว์ครั้งนี้ออกมาดีแล้วก็ โดยความรู้สึกที่เราสัมผัสได้คือเราไม่ได้รู้สึกว่าการทำงานครั้งนี้ มันมีเรื่องธุรกิจมาเกี่ยวข้องเลยเขาไม่ได้สนเลยว่า บัตรจะขายได้เยอะได้น้อยหรืออะไรก็ตามเขารู้เพียงแค่ว่ามันต้องทำโชว์มาให้ดีที่สุดเพราะว่าแฟนๆ genie รอดูโชว์นี้อยู่ครับ
จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่ชื่อ
ถ้าไม่นับวงแบบ Bodyslam Big Ass หรือ Paradox ที่เราทำงานร่วมกันบ่อยแล้วก็จะรู้จัก สนิทชิดเชื้อส่วนตัวกันเยอะเนี่ยแต่ครั้งนี้มันเป็นครั้งแรกที่ได้เข้าไปคลุกคลีกับวงดนตรีหลายวงดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรารู้เพิ่มมันจะเป็นเรื่องของความสามารถที่โอ้โหเราไม่เคยรู้ว่าเช่น Cocktail เนี่ยเก่งมากเรื่องการเรียบเรียง เครื่องสายอย่างเงี้ยเราก็ไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะหรือว่า ความบ้าของ Sweet Mullet อย่างเงี้ยทุกทีเราก็จะมองว่า Sweet Mullet ก็คือวงร็อกที่ชอบวากแต่ว่าพอได้ใกล้ชิดคลุกคลีแล้วก็พบว่าโอ้นอกจากจะมี ความสามารถทางด้านดนตรีแล้วเนี่ยความสามารถทางด้านความเพี้ยนเนี่ยก็เรียกว่าไม่แพ้ Paradox เลยนะฮะเราไม่เคยรู้มาก่อนว่าคุณ Palaphol เนี่ยมีมุมเป็นสุดยอด entertainer ขนาดนี้จากการทำงานร่วมกันเราพบว่าโหยหมอนี่มันบ้าด้วยแฟนๆ Palaphol เนี่ยได้เห็น scene Palaphol ใน G16 เนี่ยก็คงจะรู้สึกอะไรบางอย่างได้ที่เรารู้สึกก็คือความเซอร์ไพรส์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะฮะ เมื่อเรารู้ว่าเราจะทำ G16 เรารู้ว่าเราต้องทำงานให้กับ genie เนี่ย สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดแข็งของ genie เลยคือความแข็งแรงของ community ของ genie บนพื้นที่โซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็งานเนี้ย G16 มันเป็นงานของแฟนเพลง genie จริงๆ คือไม่ได้หมายความว่าคนไม่รู้จัก genie แล้วจะมาไม่ได้นะฮะแต่ว่าเรารู้เลยว่า คนที่รอดูคอนเสิร์ตนี้แน่ๆเลยเนี่ยก็คือตัวแฟนๆ genie นะฮะถ้าอย่างนั้นเนี่ยสื่อหลักที่เราจะใช้ในการโปรโมทเนี่ยก็ต้องเป็นสื่อที่แฟนเพลง genie เขารวมตัวกันอยู่ดังนั้นเราจึงเน้นไปที่สื่อออนไลน์ปล่อยภาพ คำว่า G16 อย่างเดียวนะฮะลงไปในโซเชียลมีเดียก่อนนะแค่คำว่า G16 เนี่ยสำหรับแฟนๆ genie หลายคนก็เริ่มรู้เลยทันทีว่ามันต้องเกี่ยวกับ genie มันต้องเกี่ยวกับการครบรอบ 16 ปีของ genie แน่ๆนะฮะแล้วก็เกิดความเคลื่อนไหวที่น่าตื่นเต้นหลังจากนั้นเราก็เริ่มปล่อยภาพ ศิลปิน genie ที่เราถ่ายเอาไว้กับรอยสักคำว่า G16 นะฮะซึ่งก็นำมาสู่การแถลงข่าวผ่าน IG นะฮะโดย 14 ศิลปินซึ่งก็ช่วยกันเล่าทั้งในเชิงของประวัติความผูกพันระหว่างพวกเขากับ genie พวกเขากับแฟนเพลงซึ่งก็ พบว่ามันได้ผลดีมากมันเลยย้อนกลับไปที่คอนเซปต์ที่เราเคยวางกันเอาไว้ว่าไอ้ G16 มันเป็นเหมือนงานสังสรรค์ภายในครอบครัวนะฮะทั้งครอบครัวของศิลปิน genie กับทีมงานแล้วก็ครอบครัวของแฟนเพลง genie นะฮะ ทั้งแฟนเพลงต่อแฟนเพลงแฟนเพลงต่อศิลปินศิลปินต่อทีมงานทีมงานต่อแฟนเพลงคือ มันน่าจะเป็นการทำงานที่เมื่อจบงานแล้วเนี่ยเรารักกันมากขึ้นเราเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ
แม้ฉันล้มฉันก็คงไม่ตายฉันยังไม่ตายฉันยังต้องหายใจ